มาร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ โซนสุขภาพดี ที่ H-Zone H-Zone โซนสุขภาพดี
ช่วงโซนสุขภาพกายในวันนี้นะครับผมจะชวนคุณผู้ชมมารู้จักกับโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบกันครับโรคที่คนสมัยใหม่เป็นกันเยอะนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำงานในออฟฟิศครับซึ่งจะดูแล้วเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆนะครับแต่ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตอย่างมากเลยครับ
โดยเราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วิโรจน์รักษากุล อาจารย์ภาควิชาศัลยศาสตร์ รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช มาร่วมพูดคุยให้ความรู้กับพวกเราวันนี้ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอทอมมี่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเต๋าสวัสดีคุณป๊อปครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับครับ
คุณหมอคะอันนี้เป็นปัญหาระดับชาติอย่างที่คุณหมอบอกเรื่องของโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
อ่า
ปัญหาเฉพาะผู้หญิงหรือเปล่า
ครับ
ผู้หญิงจะเป็นเยอะด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับใช่ครับ
อธิบายโรคนี้หน่อยค่ะ
อันนี้ผมว่าหลายคนก็คงทราบแล้วว่าเรา
ค่ะ
กายภาพนะของผู้หญิงมีข้อจำกัดเนาะ
ครับ
อันที่หนึ่งท่อปัสสาวะสั้นแล้วก็ตรงเพราะฉะนั้นทำให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าง่าย
อืม
ครับ
อันที่สองก็คือว่าท่อปัสสาวะกับช่องคลอดแล้วก็ปากทวารหนักเนี่ยอยู่ใกล้กัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้มีแบคทีเรียเนี่ยอยู่บริเวณนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
อืม
นะครับแล้วก็ทำให้เชื้อเนี่ยสามารถที่จะคืบคลานเข้าไปเองหรือแม้บางครั้ง
ค่ะ อืม
เรานำเชื้อเข้าไป
อ
อืม
ครับมีการศึกษาอยู่เหมือนกันว่าในผู้หญิงที่มีการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะบ่อยๆ
ืม อืม
ก็พบว่าเป็นการล้างจากในทิศทางของด้านหลังไปด้านหน้าเนาะครับอันนี้ก็มีการศึกษาอยู่เลยครับว่าเป็นสาเหตุหนึ่งครับ
ผิด อืมค่ะ ค่ะ
อืม
เออ
ครับแต่ว่าตัวสำคัญนั่นก็คือกายภาพ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
มองในช่วงที่อายุน้อยๆเนาะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เราใช้คำว่าในช่วงวัยเจริญพันธุ์
อืม
อืม
ก็คือยังมีเพศสัมพันธ์มีอะไรอยู่
ครับ
อืม
แต่กลับกันพออายุเยอะขึ้นเรื่อยๆผู้ชายจะมีอัตราการเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบมากขึ้นเรื่อยๆตามอายุ
อ๋อ
เนื่องจากต่อมลูกหมาก
ครับ
อ๋อ
ทั้งหลายแหล่นะครับก็จะทำให้อัตราการ
ปัจจัยจากโรคต่อมลูกหมาก
อืม
อักเสบของกระเพาะปัสสาวะในผู้ชายก็สูงขึ้นตามอายุ
สูงขึ้นตามอายุ
ครับ
ครับแต่ถ้าในวัยโดยทั่วไปผู้หญิงก็จะเป็นบ่อยกว่า
แต่ผู้หญิงอาจจะเกิด บ่อยกว่าอ๋อสาเหตุที่เป็นเพราะว่าอั้นปัสสาวะด้วยไหมคะคุณหมอเห็นบางคนบอกว่าอั้นปัสสาวะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
ครับ อ๋อครับผมกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยส่วนใหญ่สาเหตุมี2กลุ่ม
ค่ะ
หลักๆอันที่1เป็นการติดเชื้อ
อืม
กับอันที่2ไม่ได้ติดเชื้อคืออักเสบแต่ไม่ติดเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
เนาะเช่นเราได้รับสารเคมีบางอย่าง
อืม
เข้าไปในกระเพาะปัสสาวะตัวที่เราพบบ่อยในปัจจุบันก็คือยาเค
อืม ยาเค
เนาะ
ยา
ยาเคสารของมันเนี่ยมันเข้าไปในร่างกายเราเสพเข้าไปเนาะแล้วมันก็ทิ้งสารพิษลงไปในกระเพาะในน้ำปัสสาวะ
ค่ะ
แล้วก็ไปอยู่ที่กระเพาะปัสสาวะแล้วก็ทำให้กระเพาะปัสสาวะเนี่ยเกิดการอักเสบ
ค่ะ
อันนี้เป็นการอักเสบแต่ไม่ได้ติดเชื้อคำว่าติดเชื้อคือติดเชื้อแบคทีเรีย
ค่ะ อ๋อมีสองสาเหตุอืม
นะ ไม่ได้ติดเชื้ออีกอันนึงก็คือที่พบบ่อยก็คือการฉายแสง
อืม
กระเพาะปัสสาวะเกิดการอักเสบจากการฉายแสงเช่นเป็นคนไข้เป็นเนื้องอกเนื้อร้ายเป็นมะเร็งแล้วเข้ารับการรักษาด้วยการฉายแสงกระเพาะปัสสาวะอักเสบแต่ไม่ได้ติดเชื้อ
อืม อืม อืมอืม
แต่ก็มีอาการเหมือนกันก็คืออาการการอักเสบแต่กลุ่มที่เรามักจะคุยกันโดยทั่วไปกระเพาะปัสสาวะอักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบเรามักจะหมายถึงการติดเชื้อแบคทีเรีย
อืมอักเสบค่ะ ค่ะ ติดเชื้อ
ซึ่งก็เป็นกลุ่มใหญ่ละโอเคครับ
อ๋อ ค่ะ ที่คุณ
ก็จะมีแบคทีเรียเข้ามาในกระเพาะปัสสาวะ
เข้ามาปัสสาวะทำให้อักเสบ
ครับนึกถึงผมมักจะเปรียบเทียบให้คนไข้ฟังกระเพาะปัสสาวะเราเหมือนห้องน้ำ
ค่ะ
แล้วปูกระเบื้องเนาะ
เออ
แบคทีเรียเวลาเข้ามาเนี่ยในห้องน้ำเรามันมีแบคทีเรียอยู่แล้วกระเพาะปัสสาวะเราก็เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าพอมีจำนวนหนึ่งเราปัสสาวะ
ค่ะ อืมอืม
มันก็หายไปเช่น 2ตัว4ตัวเราฉี่ปุ๊บมันก็ทิ้งไป
หายไปอืม ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อเรามีเวลาที่น้ำปัสสาวะอยู่นานแบคทีเรียมันก็จะเพิ่มจำนวนครับจาก2เป็น4
ค่ะ
4เป็น8 8เป็น16ไปเรื่อยๆแล้วแบคทีเรียมันทำอะไรมันไปแกะกระเบื้องห้องน้ำ
ค่ะ เออ
มันเกาะติดเสร็จปุ๊บมันก็ไปแกะกระเบื้องห้องน้ำเราให้มันลอกหลุดล่อน
เลยอักเสบ อืมอืม
แล้วมันก็เข้าไปทำลายกระเพาะปัสสาวะเราเกิดการอักเสบจากการติดเชื้อแบคทีเรีย
อ๋อ อักเสบ อ๋อแล้วการติดเชื้อค่ะคุณหมอบางคนบอกว่าเกิดจากการกินน้ำน้อยใช่ไหมแล้วก็เกิดจากการอั้นปัสสาวะใช่ไหมอันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้แบคทีเรียแบ่งตัวเยอะใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับผม
อืม
คือ เมื่อเรามีน้ำปัสสาวะอยู่ในกระเพาะปัสสาวะนาน
อืม ค่ะ
ถามว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้เรามีน้ำปัสสาวะค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะนาน
ค่ะ
อันที่หนึ่งก็คือว่าเราดื่มน้ำน้อย
อืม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 
พอเราดื่มน้ำน้อยการสร้างปัสสาวะก็น้อยกระเพาะปัสสาวะกว่าจะยืดถึงจุดที่เราจะปวดมันก็นาน
ค่ะ อืมนานอ
อ๋อ
อันที่สองก็คือเราอั้น
า
รถติดหรือว่าทำงานประชุมยุ่งอยู่เราไม่ไปเข้าห้องน้ำ
อืม ค่ะ เออ เออหรือเรื่องมาก
น้ำกระเพาะปัสสาวะมันก็เตือนเราละเราปวดละ
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ไปเนาะ
ค่ะ
แบคทีเรียมันก็เพิ่มจำนวน
อืม
ครับผมแล้วก็อันที่3คือคนที่มีโรคอยู่
ค่ะ
ฉี่ไม่หมด
อ๋อ
เหมือนเราไม่เคยล้างห้องน้ำเราสะอาดเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังเวลาเราฉี่เหมือนกันเราเอาแบคทีเรียทิ้งไปจากห้องน้ำเรา
ฉี่ไม่หมด ค่ะ ค่ะ
ทิ้งไม่หมด
อืม
ครับพอทิ้งไม่หมดแทนที่จะแบคทีเรียเหลือจำนวนน้อยมันก็ค้างๆอยู่จำนวนนั้นเป็นน้ำคลำใต้บ้าน
ค่ะ
มันก็จะเพิ่มจำนวนได้อย่าง
ค่ะ
ง่ายดายแล้วก็เนี่ยเพราะฉะนั้นถามว่าการอั้นนานๆเป็นการอักเสบทำให้เกิดปัจจัยเสี่ยงในการติดเชื้อ
ค่ะ ติดเชื้อ อืมอืม
ในกระเพาะปัสสาวะหรือไม่ก็อธิบายด้วยเหตุผลนี้แล้วก็มีการศึกษาด้วยนะครับตีพิมพ์ใน
อืม อืม ค่ะ
journal เลยว่า
ค่ะ
เขาศึกษาคนประมาณ 700-800 คนเนาะ
อืม
แล้วก็เอาคนที่ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเนี่ย
อืม
มานะครับแล้วก็มาแทลลี่ดูมีพฤติกรรมเสี่ยงอะไร
ค่ะ
ตัวที่พบบ่อยที่สุดอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติคือการอั้นนาน
ค่ะหนูเลย
แล้วเขาก็ไปดูว่าในกลุ่มที่อั้นนานเนี่ยอั้นนานจากอะไร
ค่ะ ค่ะ
เป็น sanitary ก็คือไฮยีนของสภาพแวดล้อมในห้องน้ำ
ใช่
กลัวไม่สะอาด
เหมือนบ้านเราเลยครับในต่างประเทศก็ไม่ต่างกับบ้านเราผู้หญิงในต่างประเทศเองก็ไม่อยากเข้าห้องน้ำเพราะรู้สึกว่าห้องน้ำไม่สะอาดพอ
ค่ะ ค่ะ อืม อื
ก็ทำให้เขามีการอั้นปัสสาวะ แล้วก็พบเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบติดเชื้ออย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ
ค่ะ อืม มันทรมานมากคุณหมอหนูเคยเป็น2ครั้งซึ่งอาการนะมันก็จะเหมือนแบบว่าปัสสาวะไม่สุด
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
คือปวดฉี่แล้วฉี่ไม่ออกใช้คำนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ทรมานมากแล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้นนานมากก็คือเข้าปุ๊บต้องมาเดินมาเข้าใหม่
ครับครับครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าเหมือนมันปัสสาวะไม่ได้
ใช่ครับ
ค่ะอันนี้คืออาการของมันใช่ไหมมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ใช่เริ่มต้นเลยตั้งคือฉี่แล้วไม่สุด
อา
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาการเป็นเยอะขึ้นเราก็จะเริ่มฉี่บ่อยขึ้นแล้วก็บางทีปวดแล้วคุมไม่ได้
คือ ใช่ค่ะ อืม
ต้องรีบต้องเร่ง
อืม
หลังจากนั้นถ้าการอักเสบลุกลามมากขึ้นแบคทีเรียมันแกะกระเบื้องเราได้เยอะขึ้น
อืม อืม อืมๆๆ
เวลากระเพาะปัสสาวะเรายุบตัวก็คือฉี่จะสุดมันจะเกิดอาการปวด
อืม อืม อ
แล้วถ้ากระเบื้องร่อนเยอะๆเริ่มมีเลือดออกฉี่จะสุดจะมีเลือดออก
ื ม อืม อา
ครับแล้วสุดท้ายถ้ามันลุกลามไปห้องข้างๆก็คือไปทางเดินปัสสาวะส่วนบนก็จะมีไข้เป็นกรวยไตอักเสบได้ก็อาการก็จะไล่ไปเป็นลำดับ
โอ้โฮ ค่ะ โอ๊ย เรื้อรังไปเรื่อยๆจริงๆมันทรมานตั้งแต่กะปริบกะปรอยแล้วนะคุณหมอ
ก็จะอันตรายครับผมใช่ ใช่
ทรมานมาก
ฉี่เสร็จเหมือนไม่สุดเราก็ออกจากห้องน้ำไม่ถึง
แล้วมันเจ็บด้วย
ก็กลับเข้ามาอีกแล้ว
ใช่มันแสบด้วย
บางคนคนไข้บางคนบอกปวดเหมือนถูกมีดบาดตรงท่อปัสสาวะเลย
ใช่ ใช่ๆเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
ครับแล้วก็ท้องน้อยเนาะ
ใช
นี่ก็เป็นอาการที่เราพบบ่อย
่ ก็คือต้องรีบรักษา
ครับผม ใช่แล้วอาการติดเชื้อเนี่ยเป็นนานแค่ไหนถึงจะแสดงอาการตรงนี้ตอบยาก
อืม ค่ะ
เพราะว่าขึ้นอยู่กับบุคคลเป็นสำคัญเนาะคนไหนที่มีภูมิคุ้มกันไม่ดีก็
อืม เร็วหน่อย
การติดเชื้อก็จะแพร่กระจายเร็วอันที่สองความดุของเชื้อ
อืม
ก็มีผลครับถ้าเชื้อที่ดุก็การลุกลามก็จะรวดเร็ว
อื
อืม
ครับกว่าเพราะนั้นก็หลาย
แล้วอย่างของน้องตัน
ม
ปัจจัยเนาะ
น้องตันนี่คืออายุยังแบบยังเด็กอยู่
เป็น2รอบแล้วค่ะ
ครับแล้วถ้าเป็นผู้
อ
ครับผม
สูงอายุแล้วครับคุณหมอ
า ค่ะ
อาการก็จะคล้ายๆกันทั้งอายุน้อยอายุมากเนาะ
ชี้ชัด ครับ
ก็คือเนี่ยครับตั้งแต่ปัสสาวะบ่อยคุมไม่ได้ปัสสาวะขัด
อืมกะปริดกะปรอยอืม
เจ็บตอนจะสุดปวดท่อปัสสาวะปวดท้องน้อยเนาะในผู้ชายผู้หญิงก็จะ
อืมใช่ ใช่ ค่ะ
คล้ายๆกันส่วนการติดเชื้อในอายุต่างกัน
อืม
ก็มีผลนะครับในผู้หญิงเนี่ยเขามีการศึกษาชัดเจนเลยว่าในช่วงอายุหนึ่งคุณต้องเคยเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนาะ
อืม
ธรรมดาต้องเกิดขึ้นได้อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นการติดเชื้อกระเพาะปัสสาวะอักเสบในผู้หญิงวัยที่ยังมีเพศสัมพันธ์อยู่เนี่ย
ค่ะ อืม
หรือยังอายุไม่มากนักเนี่ย ก็เกิดขึ้นได้เป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าเมื่อไหร่เกิดบ่อยอันนี้เขาเรียกการติดเชื้อซ้ำซ้อนอันนี้อันตรายนะครับควรจะต้อง
อืม 2รอบ
รีบปรึกษาแพทย์โดยด่วนเนาะ
ค่ะ
ครับเนาะ
เออ
สองรอบเขามีนิยามไหมในไกด์ไลน์ต่างประเทศมีพูดถึงชัดเจนถ้าเป็นบ่อยกว่า2ครั้งใน6เดือน
ค่ะเขาว่าไงนะคะ ว่า อืม
หรือ3ครั้งใน1ปี
ค่ะ
ถือว่ามีนัยสำคัญในการที่จะบอกว่าเป็นการติดเชื้อซ้ำซ้อน
อ๋อซ้ำซ้อน
อันนี้การรักษาจะยุ่งยากขึ้น
โอ
ครับ
้
มันดื้อยาขึ้นมา
ก็ต้องแพทย์ก็ต้องโฟกัสในการรักษา
ครับ
มากกว่าคนที่นานๆเป็นทีหนึ่ง
นานๆไปทีอ๋อ
เพราะฉะนั้นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเราก็เลยแบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบธรรมดา
ค่ะ
หมายถึงเป็นในหญิงวัยเจริญพันธุ์
อืม
กับอีกกลุ่มหนึ่งเป็นแบบซับซ้อน ไม่ใช่ซ้ำซ้อนนะซับซ้อน
ซับซ้อน
ซับซ้อนก็เช่นเป็นบ่อยๆ อย่างเมื่อกี้ผมบอกละหรือมีไข้ขึ้นร่วมด้วย มีการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะส่วนบนกรวยไตอักเสบ
อยากจะรู้เรื่องของ ที่คุณหมอบอกว่าพอเป็น2ครั้งในรอบกี่เดือนนะคะที่
6 เดือนใช่ไหม
6 เดือนที่จะอันตรายแต่อันเนี้ยตันเคยเป็น2ครั้งแล้วแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ในรอบ6เดือนแต่คุณหมอเองก็เตือนมาเหมือนกันบอกว่า
ครับ ครับ
อย่าให้มันเป็นครั้งที่3นะเดี๋ยวมันจะรักษาไม่หายอันนี้จริงไหมคะคุณหมอ
มันจะเปลี่ยนเป็นโรคอื่นไหมครับ
อ๋อก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ถึง
ถ้าเผื่อ
เพราะมันไม่ได้ถี่
ครับคำว่าการเป็นซ้ำเนี่ยเราหมายถึงว่าที่ว่า2ครั้งใน6เดือนหรือว่า3ครั้งใน1ปีเนี่ย
ค่ะ อืม
เป็นนัยยะที่แพทย์จะต้องสื่อสารกับผู้ป่วยแล้วว่าเฮ้ยการรักษาเนี่ยต้องเข้มงวดจริงจังแล้ว
ค่ะค่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นบ่อยแล้ว
อืม
ครับ
แล้วเรารักษาอย่างเดียวไม่ได้ต้อง
อืม
สาวรากให้เจอ
อ
ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ืม
ครับ
อืม
นะเป็นพฤติกรรมไหมเป็นเรื่องเซ็กส์หรือเปล่าหรือเป็นไฮยีนส่วน
อืม ส่วนตัว
ตัว ผมเคยเจอคนไข้รายหนึ่งน่าสนใจ
ค่ะ
อายุเยอะละอาม่าเนี่ยมาติดเชื้อทางปัสสาวะบ่อยไปหามาหลายครั้ง
อืม
ค่ะ
ซักไปซักมาเนาะเราเจอว่าท่านใช้กระดาษเวลาผู้หญิงสีก็ใช้กระดาษ
กระดาษทิชชู่
ค่ะ
ซับเนาะ
อืม
ใช้เสร็จแล้วก็ผึ่ง
อ๋อ
อ้าว
แล้วก็กลับมาใช้ใหม่
อ๋อ
อ้าว
พอเราเจอตรงนี้เนาะ
อ๋อเป็นรีไซเคิล reuse อย่างเงี้ยเหรอครับ
โอ้โฮค่
reuse นะเราก็แนะนำตรงนี้ก็
โถอาม่า
ะ
หาย
อืม
ครับ
ครับบางคนก็ใช้สายฉีดชำระ
ครับ
ที่ ฉีดตรงจนเกินไป
อ
อา
พวกนี้ก็กระตุ้นได้ครับ
ื
อ๋อฉีดตรงก็คือมันแรงด้วยหรือเปล่าครับ
มการติดเชื้อ
ใช่ความแรงของน้ำหรือพวกนี้มันก็เยอะเกินไปเนาะ
ความแรงของน้ำครับ ครับอา
ครับ หรือว่าการล้างทำความสะอาดที่ผิดหรือว่ามีภาวะท้องเสียเรื้อรัง
อ
อย่างเงี้ยก็
อืม
ืม
เป็นสาเหตุ
อ๋ออาจจะมีเชื้อที่ติดเชื้อมาจากด้านหลัง
ครับ ใช่ถ่ายบ่อย
ถ่าย
ถ่ายบอก
พอถ่ายบ่อยเชื้อแบคทีเรียก็เยอะ
บ่อย อืม
ครับ
ครับแล้วเชื้อที่ติดส่วนใหญ่เป็นเชื้ออีโคไลซึ่งเราพบได้ในอุจจาระ
ค่ะ อา
แล้วก็บริเวณช่องคลอดครับ
อา ครับ
ก็เป็นอันนี้เป็นอันที่สำคัญนะครับส่วนย้อนกลับไปที่คำถามว่าเอ๊ะมันสืบเนื่องไปเป็นโรคอื่นที่อันตรายได้มากขึ้นไหมก็เป็นอย่างที่
ค่ะ ค่ะ อืมๆค่ะ
เรากลัวก็คือเรื่องของกรวยไตอักเสบ
ๆค่ะ
ครับ
กระเพาะปัสสาวะอักเสบเรายอมรับการเป็นซ้ำได้ถ้าไม่บ่อยจนเกินไป
อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ากระเพาะปัสสาวะมีความสามารถในการงอกใหม่เหมือนหางจิ้งจก
อ๋
อา
มันเป็นอวัยวะที่มีการซ่อมแซมตัวเองได้ดีแ
อ อา
ครับ
ต่กรวยไตไม่ใช่แบบนั้น
ว้
อืม
ถึง
าว
ครับ
แม้ว่าเซลล์บุผิวจะเป็นชนิดเดียวกัน
อื
อืม
ไตเราถ้าเผื่อเกิดการอักเสบติดเชื้อแล้วหน่วยไตเนี่ยเสียไปเราไม่สามารถงอกใหม่ได้
ม ค่ะ ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นสิ่งที่กลัวของกระเพาะปัสสาวะอักเสบคือการมีเชื้อย้อน
อือฮึ
อ๋อย้อนขึ้นมา
ขึ้นไปที่กรวยไต
ที่กรวยไต
อ๋อ
ก็จะมีอาการปวดหลัง
อืม
นะครับมีไข้ขึ้นหนาวสั่น
ค่ะ
ครับแล้วก็เชื้อจะเข้ากระแสเลือดได้เนาะในผู้สูงอายุถึงกับเสียชีวิตได้เลย
โอ้อันตราย อ๋อแต่ถ้ามันถึงแล้วคุณหมอมันรักษาหายขาดไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าหายขาดเนาะครับส่วนใหญ่เนาะ
ค่ะค่ะส่วนใหญ่อืม
ส่วนใหญ่
ถ้าเผื่อไม่มีความผิดปกติทางกายภาพซ่อนอยู่เช่นคุณไม่ได้เป็นนิ่ว
อืม
แล้วปรับพฤติกรรมแล้วอะไรอย่างเงี้ยการรักษาส่วนใหญ่จบ
อืม จบอ
ครับถ้าเผื่อเป็นืการพบแพทย์แล้วก็
ม
เรารักษาโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นติดเชื้อซับซ้อนได้อย่างถูกต้องถึงสาเหตุรากมัน
ค่ะ
ครับ
เราก็จะจบการรักษาก็ส่วนใหญ่ก็มีตั้งแต่เราปรับพฤติกรรมควบคู่ไปด้วยเนาะ
ค่ะ เออ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นการอักเสบแบบไม่ติดเชื้อก็ไปลดอาการ
อืม อืม
ของการอักเสบไปแต่ว่าตัวที่เราพบบ่อยคือการติดเชื้อการติดเชื้อก็ต้องทานยาปฏิชีวนะ
ครับ ครับ
ก็คือกินยาฆ่าเชื้อนั่นแหละ
อืม อืมอืม
ครับส่วนใหญ่เราก็แนะนำให้กินยาแต่ปัญหาในปัจจุบันของการใช้ยาฆ่าเชื้อคือ
อืม
เชื้อดื้อยา
อ
อ๋อ
ใช่ครับอันนี้เป็น
ื ม
keyword ที่สำคัญเลยก็คือเชื้อดื้อยาซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการติดเชื้อซับซ้อน
อืม อ๋อสิ่งที่คุณหมอกังวลก็คือเรื่องนี้เรื่องของการดื้อยา
ใช่ ใช่ครับการดื้อยา
ฉะนั้นเป็นซ้ำก็พยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อที่จะไม่ให้มาเป็นอีกเดี๋ยวมากินยาตัวเดิมมันจะกิน
ใช่ ใช่
เอาไม่อยู่
ใช่ครับใช่ครับใช่
ครับ
เออค่ะ
ครับแล้วก็การใช้ยาเนี่ย ยากลุ่มที่เราใช้บ่อยๆนะมันจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่ากลุ่มควิโนโลนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ยากลุ่มนี้เป็นยาที่บ้านเราใช้บ่อยมากแล้วก็รวมถึงต่างประเทศด้วยเนาะ
อา ค่ะ
หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป
ค่ะ
ครับยาตัวนี้เมื่อใช้แล้ว แบคทีเรียจะสร้างความสามารถในการดื้อยา
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเมื่อไหร่ใช้ซ้ำใน6 เดือนมันจะไม่ได้ผลละ
อืม
อ๋ออ๋อมิน่าหนู
อ๋อ
ครับผม
ถึงโดนให้หมอไอ้นี่
ถือว่า
ใช่ใช่
เพราะกลัว
ถ้า
ครับ
ดื้อยา
เราใช้ยาจากการที่ซื้อตามร้านขายยาทั่วไปนี่ถือว่าไม่ดีเลยใช่ไหมต้องใช้อันนี้ต้องคุณต้องปรึกษาแพทย์
อาๆๆๆ
ไม่ถึงขนาดนั้นนะ
อืมค่ะ
ครับ
ในความเห็นผม
ค่ะ
ครับ
อืม
ถามว่าเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบซื้อยากินเองได้ไหม
ครับ
อืมๆๆๆๆ
ถ้าในความเห็นผมนะ
ครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าได้
อ
ได้อ๋อ
ถ้าคุณเป็นครั้งแรกเนาะเ
า
อา
ค่ะ
ป็นผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์เป็นครั้งแรก
เออ ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นการติดเชื้อแบบไม่ซับซ้อน
ได้ ค่ะ
ครับ
ซื้อยากินเองไม่ได้หมายความไปสั่งเองทางอินเทอร์เน็ต
อา
คุณไปร้านขายยา
ค่ะ
เจอ
พบ
อืม
เภสัช
เภสัชกร
ค่ะ
เล่าประวัติให้เขาฟัง
อืม
แล้วเขาก็เลือกยาให้เรา
ค่ะ
เราทานแล้วเราหาย
ก็โอเค
จบเราไม่เป็นอีก
อา
ครับ
เราไม่มีปัจจัยเสี่ยง
ค่ะ
ก็ผมคิดว่าเหมาะ
ได้อืม
เหมาะสม
สมไปได้แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นครั้งที่2เนาะเป็นซ้ำโดยเฉพาะอย่างที่บอกเป็นซ้ำภายใน
อืม อืม อืมอืม 6เดือน
6 เดือนเนาะหรือโดยเฉพาะเมื่อเป็นซ้ำภายใน1
อืม
เดือนแรกอันนี้
ค่ะ
อันตรายละ
อา
ไม่ควรจะไปซ้ำครั้งสอง
อาไปพบหมอ
อันนี้ควรจะพบแพทย์ละ
อา
ครับควรจะพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุ
ดีกว่า
ถ้าอย่างนี้น้องตันต้องปรับพฤติกรรมไหมครับเวลาถ้าเกิดจะ
กัน
ค่ะอืม
เข้าห้องน้ำอะไรต้องมีการปรับพฤติกรรม
เรารู้ละปัจจัยเสี่ยงเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งแหละเป็นการดื่มน้ำน้อยเนาะเราก็ปรับมีการศึกษาเลยว่าในคนที่กลุ่มที่เป็น
อืม อืม อืม
hypo drinker ก็คือกลุ่มที่ดื่มน้ำน้อยกว่า 1.5 ลิตรต่อวัน
อืมๆ
มีความเสี่ยงในการเป็นทางเดินปัสสาวะอักเสบ
เยอะมาก
สูงกว่าคนที่ดื่มน้ำเยอะกว่า 1.5 ลิตรต่อวัน
แต่หนูของหนูอ่ะ
แล้วเขาก็เอากลุ่มนี้ที่ดื่มคนกลุ่มดื่มน้ำน้อยเนี่ย
เออ น้อย เออ
มาเพิ่มปริมาณน้ำดื่มเนาะ
เออ
ใช่ครับก็พบว่าลดการติดเชื้อได้อย่างมีนัยสำคัญเช่นกันครับเขาก็เพิ่มไปให้ได้ประมาณข้อแนะนำก็คือวันหนึ่งประมาณ 2-3 ลิตร
อ่า สอง อ๋อแต่หนูอ่ะ
ก็เหมือนครับ
ดื่มเยอะไปแล้วก็
ดื่มเยอะเกินก็ไม่ดีใช่ไม่ดีครับไม่ดี
ดื่มเยอะเกินไม่ดีเพราะว่าไม่เข้าห้องน้ำตามที่ดื่ม
ใช่ครับเพราะว่าในสภาพการใช้ชีวิตปัจจุบันบางครั้งเราไม่สามารถปัสสาวะบ่อยได้เพราะฉะนั้นถ้าเราดื่มน้ำเยอะเกินไป
อืม อ่า ค่ะ
เราก็จะเกิดการอั้นปัสสาวะจากการใช้ชีวิตประจำวันเนาะ
ว่าใช่ ใช่ใช่
การอั้นปัสสาวะอย่างที่เมื่อกี้บอกแล้วมีการศึกษามาชัดเจนเลยว่าการอั้นปัสสาวะนานๆทำให้เสี่ยงต่อการเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
อืมอืม
ก็คือแบคทีเรียมีปริมาณเพิ่มขึ้นอันที่ 1อันที่2กระเพาะปัสสาวะเราเวลามันยืดมาก
อืม อืม
ท่อปัสสาวะเราจะที่ว่าสั้นอยู่แล้วในผู้หญิงจะยิ่งสั้นลงไปอีกครับแล้วก็จะกว้างขึ้นด้วยนะครับก็จะทำให้แบคทีเรียเนี่ยเข้าได้ง่าย้
อืมค่ะ ค่ะอาติดเชื้อ ได
ฮะแล้วถ้ายืดจนถึงจุดหนึ่ง
เออ ค่ะ
จะเกิดภาวะที่เราเรียกว่ากระเพาะปัสสาวะครากชั่วคราว ลองดูเวลาเราอั้นปัสสาวะนานๆเราจะไปฉี่เหมือนฉี่ไม่ค่อยออกในช่วงครั้งสองครั้งแรกเนาะนั่นเป็นเพราะว่ากระเพาะปัสสาวะเราคลากยืดมากแล้วมันคลาก
อ๋อคือยังไงคะ ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ ยืดมากไป
ก็ทำให้เราฉี่ไม่หมดก็เป็นตัวกระตุ้นอีกเพราะฉะนั้น
อืม อืม
การดื่มน้ำเยอะเกินไปทำให้เราอาจจะต้องอั้นปัสสาวะโดยไม่จำเป็น
อืม อืมอืม
โดยเฉพาะในช่วงนอนเนาะเราไปดื่มน้ำเยอะในช่วงก่อนนอน
อืม อืม ก็นอนอืม
ก็ เราง่วงเราก็ไม่ค่อยอยากลุกเนาะบางทีสติเราก็ไม่เต็มร้อยเราก็อั้นปัสสาวะโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ
อืมๆ อืม โดยไม่รู้ตัวอา
อันนี้เป็นเรื่องของการอั้นปัสสาวะนานเป็นสาเหตุที่พบบ่อยอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องเพศสัมพันธ์
ค่ะ อา
การมีเพศสัมพันธ์ก็ทำให้กระเพาะปัสสาวะอักเสบในผู้หญิงเกิด
อ๋อ
ได้บ่อย
เพราะติดเชื้อ
ครับ
ใช่ไหมคะ
จริงๆการมีเพศสัมพันธ์มันเป็นทรมานะเป็นการเสียดสีเป็นพยันตรายต่อท่อปัสสาวะไม่มากก็น้อย
อืม อื
แล้วก็ทำให้มีน้ำเหลืองซึมบริเวณท่อปัสสาวะหรือมีเลือดออกเล็กน้อยที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่มันเป็นอาหารของแบคทีเรีย
มๆๆๆ อืม อืม อาเลือดอืม
แบคทีเรียจาก2 เป็น 4เดิมใช้เวลาเท่านี้
อืมพอมีเลือดปุ๊บ <laughs> ค่ะ
ถ้ามันมีอาหารสมบูรณ์มันก็เร็วมากขึ้นเลยในเวลาเดียวกัน มันก็ทวีคูณได้เร็วเพราะฉะนั้นการมีเพศสัมพันธ์ก็
เออ ค่ะ
มีปัจจัยเสี่ยงเนาะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเพศสัมพันธ์แล้วก็ควรจะดูแลสุขอนามัยไปเข้าห้องน้ำเนาะครับหลัง
ค่ะ ให้สะอาดอืม
บางคนแนะนำว่าก่อนมีเพศสัมพันธ์ถ้าเราบริหารจัดการได้เข้าห้องน้ำก่อนครับแล้วก็หลังมีเพศสัมพันธ์ก็ไปปัสสาวะทิ้งสักหนึ่งครั้งอย่างเงี้ยครับก่อนที่เราจะพักผ่อน
อืม อืมๆ อื ม อื
เนาะก็จะลดอัตราเสี่ยงในส่วนนี้ได้อันที่หนึ่งอันที่สองเพศสัมพันธ์ก็ต้องดูด้วยว่า
ม ค่ะค่ะ ค่ะ
บางครั้งตัวที่เราพบบ่อยอย่างที่บอกละการเสียดสีหรือ
ค่ะ
ครับ
การเกิดพยันตรายต่อท่อปัสสาวะอันนี้เป็นกลไกสำคัญ
ค่ะ
ในบางครั้งฝ่ายหญิงไม่พร้อมในการมีเพศสัมพันธ์
อืม
อา
คุณผู้ชายใจร้อนไป
ครับอา
ค่ะ
อันนี้ก็จะทำให้เสี่ยงในการเกิดการอักเสบ ของท่อปัสสาวะเนาะก็ทำให้กระเพาะปัสสาวะอักเสบได้
ครับ
ค่ะ
อีกอันหนึงก็คือผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน
ค่ะ
น้ำหล่อลื่นเริ่มลดลง
อา
ถ้าเรายังมีเพศสัมพันธ์ในลักษณะเหมือนเดิมโดยที่ไม่ได้เตรียมการให้ดี
อืม อืม
ก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบหลังการมีเพศสัมพันธ์
อ
มา
อีกกลุ่มหนึ่งก็
ืม
เสียดสีครับ
คือที่เพิ่งมีเพศสัมพันธ์ใหม่ๆ
ครับ
ที่เพิ่งแต่งงานเนาะ
อืม
อา
ค่ะ
ประสบการณ์ในการมีเพศสัมพันธ์เอ่ยเรื่องของช่องคลอดเอ่ยยังไม่พร้อมอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ก็ทำให้เกิดการอักเสบ
ทีนี้คุณหมอบอกว่าถ้าไม่อยากเป็นให้ปรับพฤติกรรม
ครับผม
ทั้งเรื่องของการกินน้ำน้อยแล้วก็เรื่องของการอั้นปัสสาวะทีนี้บางคนไปเจออย่างตอนเนี้ยไปเจอห้องน้ำไม่สะอาดไม่เข้าแล้วหมออะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องปรับพฤติกรรมยังไงบ้างคะ
ครับผมจริงๆก็อยู่กับการวางแผนเนาะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราจำเป็นที่จะต้องเดินทางเราคาดเดาสถานการณ์ของห้องน้ำไม่ได้
อืม
ครับ
แล้วเรารู้สึกเราเป็นคนเข้าห้องน้ำยากก็ต้องเตรียมของปัจจุบันมีอุปกรณ์ช่วยเยอะแยะ
อืม อืม
ครับ
อืม
นะฮะตั้งแต่สเปรย์แอลกอฮอล์ที่เราคุ้นในช่วงโควิดเนาะกระดาษที่เป็นแอลกอฮอล์กระดาษ
แอลกอฮอล์
อืมอืม
เปียกทั้งหลายแหล่เนาะ
ครับ
อืม
ครับ ฝารองกระดาษรองนั่ง
ครับ
ใช่ไหมฮะก็มีขายฝารองชักโครกเนาะ
ฝารองชักโครก
อืม
หรือแม้กระทั่งถ้าเราไม่อยากสัมผัสเราก็มีถุงมือที่เป็น
อืม
ใช้แล้วทิ้งเยอะแยะหลากหลายรูปแบบถุงมือยางถุงมือที่เป็นพลาสติก
อืมอืมอืม
ติดครับ
อืม
แล้วแต่เนาะหรือว่าปัจจุบันก็มีจริงๆมีมานานแล้วเนาะ
อืม
ครับก็คือเป็น10กว่าปี20ปีแล้วก็คืออุปกรณ์ช่วยปัสสาวะในผู้หญิง
คืออันนี้สามารถยืนได้เลยใช่ไหม
ค่ะ
ยืน
ครับ
ยืน
ได้เลยยืนได้เลยครับผม
เออยืนฉี่ได้เลย
แล้วมันก็เหมาะ
ค่ะ
ในลักษณะโถนั่ง
อืม
แล้วไม่สามารถยงโยยงหยกได้ถ้าอย่าง
อืมอืม
คุณตันอย่างเงี้ยอาจจะยงโยยงหยกไหวเนาะครับ
ผู้สูงอายุ
ค่ะ
เพราะคนไม่อยากนั่งอ่ะ
นะครับ
เออ
เนาะแต่ว่าผู้สูงอายุอาจจะต้องยืน
เออเออ
ครับ
ปัสสาวะเขาเพราะเขายงโยยงหยกไม่ไหว
ครับ
อุปกรณ์นี้พวกนี้ก็ช่วยได้ปัจจุบันก็เราก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นในหลากหลายช่องทาง
อืม ค่ะ คุณผู้ชมฟังแล้วก็รู้สึกเข็ดๆเหมือนกัน
เออ
<laughs> คุณหมอลองแนะนำนิดนึงว่า
ใช่ครับ
ครับ
เราควรที่จะเฝ้าระวังยังไงบ้างสำหรับโรคนี้ค่ะทิ้งท้าย
ครับผม
ค่ะ
ก็อย่างที่ผมบอกก็คือการวางแผน
ค่ะ
สำคัญจริงๆปัจจุบันมีตัวช่วยเยอะ
ค่ะ
ครับ
ใช้ตัวช่วยที่มันมีในท้องตลาดปัจจุบันให้ถูกวิธี
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ไม่มีอะไรสำคัญเท่าการวางแผน
อ
ครับ
เนาะผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะติดเชื้อเรื่องของการเดินทางนี่แหละการอั้นปัสสาวะระหว่างเดินทาง
า ค่ะ ค่ะ
การศึกษามีชัดเจนเลยเป็น long journey trip เนาะครับ
ค่ะ
วางแผนในการเดินทาง
ค่ะ
กลุ่มที่ติดเชื้อจากเพศสัมพันธ์เนาะไม่ได้หมายความว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หนองนงหนองในไม่ใช่นะ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
หมายถึงว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบหลังมีเพศสัมพันธ์กลุ่มนี้ควรพบแพทย์เพื่อ
อืม อืม
ได้รับการแก้ไขที่ถูกต้อง
อืม
นะครับการใช้ยา
ครับ
เนาะปฏิชีวนะระวังการดื้อยา
ครับ
อืมอืมอืม
ก็หลีกเลี่ยงการซื้อยารับประทานเองบ่อยๆเนาะครับ
อืมค่ะ
สุดท้ายสิ่งที่อยากฝากคือคนเมื่อเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบคุณตันเป็นแล้วเนาะ
เป็นละสองรอบ
กลัวเนาะ
<laughs> กลัว
กลัวเนาะไม่อยากเป็นซ้ำเนาะ
<laughs> มันทรมาน
สิ่งที่เรามักจะได้ยินคืออย่าอั้นปัสสาวะ
<laughs> ค่ะ
อันนี้ถามว่าถูกไหมถูกครึ่งหนึ่ง
ครับ ครับ
อย่าอั้นปัสสาวะเป็นเวลานานๆและเป็นนิจสินเนาะอั้น
เออ ค่ะ
ครับ
ซ้ำๆคนปกติ
ครับ
การอั้นปัสสาวะเป็นคุณสมบัติโดยทั่วไปอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราอั้นนิดหน่อย
อืม
ถามว่าประมาณครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงแล้วไม่ได้เป็นประจำ
อืม อืม
ทำได้ไม่เป็นไร
อืมอืม
แต่ว่าหลังถ้าเราอั้นปัสสาวะแล้วเราควรดื่มน้ำเยอะๆ
ค่ะค่ะ
เพื่อที่จะแก้ไขบางครั้งเราก็ผ่านเหตุการณ์นั้นไปได้เนาะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่การที่เราเคยเป็นมาแล้วแล้วเราฝึกตัวเองไม่อั้นปัสสาวะเลย
อืม อืม
ก็จะเกิดเรื่องการปัสสาวะบ่อยแบบเป็นนิสัย
อืมบ่อย
บ่อยเกินไป
บ่อยเกินไป
เกินไปอีก
เกิดเรื่องอีกใช่ก็เป็นเรื่องอีกเพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่อยากฝากไว้การอั้นปัสสาวะอั้นได้แต่ใน
ไม่ดีครับไม่ดี
ค่ะอย่าอั้นนาน
สถานการณ์ที่เหมาะสม
ครับ
ไม่อั้นนานจนเกินไปแล้วก็ไม่อั้นจนเป็นนิสัย
อืม เออ
ครับครับอ๋อได้ความรู้มากมายเกี่ยวกับเรื่องโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
ค่ะโอ้ เป็นสิ่งที่ดีมาก ใช่ ใช่ค่ะคุณผู้ชมที่ฟังอยู่นะคะถ้าเกิดว่ายังไม่เคยเป็นแล้วก็เฝ้าระวังอยู่นะคะก็ปรับพฤติกรรมให้สมดุลอย่างที่คุณหมอบอกนะคะดื่มน้ำก็ดื่มให้เหมาะสมไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปนะคะแล้วที่สำคัญการอั้นปัสสาวะก็อั้นได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะส่วนคนที่เป็นแล้วแล้วก็เป็นซ้ำนะคะทางที่ดีก็คือปรึกษาแพทย์นะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณหมอทอมมี่
ครับ
ครับผม
มากเลย
ขอบคุณ
ยินดี
นะคะ
ครับคุณหมอทอมมี่
ครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณ
คุณตันยินดีครับคุณ
ขอบคุณค่
ครับ
ป๊อปครับ
ะ
การดูแลและป้องกันตัวเองอย่างไรไม่ให้เกิดโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ สามารถทำได้ง่ายๆ ดังนี้ 1. รักษาความสะอาด บริเวณอวัยวะเพศ และบริเวณทวารหนักเสมอ โดยเฉพาะหลังการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระ 2. รักษาอนามัยในกิจกรรมทางเพศ และในระยะที่มีประจำเดือน 3. ไม่กลั้นปัสสาวะนานมากจนเกินไป 4. ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอ 5. เมื่อมีโรคใดๆในร่างกาย โดยเฉพาะโรคที่มีการอักเสบ ติดเชื้อ ต้องรีบรักษาเพื่อไม่ให้ลุกลาม 6. เมื่อมีโรคที่เอื้ออำนวย เช่น โรคนิ่วในทางเดินปัสสาวะ หรืออื่นๆ ควรรีบปรึกษาแพทย์ เพื่อรับการรักษาอย่างทันท่วงที
มาร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ โซนสุขภาพดี ที่ H Zone H-Zone โซนสุขภาพดี